หากคุณกำลังมองหาโน้ตบุ๊กทำงานน้ำหนักเบาในงบประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท ที่สามารถตอบโจทย์การใช้งานหลากหลายเราได้รวบรวมโน้ตบุ๊ก แปด รุ่นจาก BaNANA มาเสนอให้คุณ ซึ่งแต่ละรุ่นมีจุดเด่นและคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปแต่ทั้งหมด ก็มีความสามารถในการทำงานที่ครบครัน พร้อมกับดีไซน์ที่พกพาได้สะดวก และแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้นานทำให้เหมาะสำหรับนักศึกษาผู้ประกอบการและคนทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆ หนึ่ง Lenovo IdeaPad Slim ห้า Lite สิบสี่ Brick แปด ถึง แปดสิบสอง เอส เอส ศูนย์ศูนย์สาม บี ที เอ นี่คือโน้ตบุ๊กที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการความแม่นยำ ด้านสีสันโน้ตบุ๊กนี้ มาพร้อมหน้าจอ สิบสี่ นิ้ว Full เอช ดี ที่ให้สีสันสดใส และคอนทราสต์สูงคีย์บอร์ด backlit ช่วยให้พิมพ์สะดวกในที่แสงน้อย และลำโพง Dolby Audio ที่ให้เสียงทรงพลังเหมาะสำหรับงานที่ต้องการความแม่นยำ ด้านสีสัน และความคมชัดสูง สอง Acer Swift Lite สิบสี่ เอส เอฟ สิบสี่ ถึง ห้าสิบเอ็ด เอ็ม ห้าสิบเอ็ด เอ็กซ์ สี่ หากคุณกำลังมองหาโน้ตบุ๊กที่น้ำหนักเบาและขนาดกระทัดรัด รุ่นนี้อาจเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณหน้าจอ สิบสี่ นิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส ให้ภาพคมชัดสีสันสดใส และมุมมองกว้างรองรับการใช้งานได้หลากหลายคีย์บอร์ด backlit ช่วยให้พิมพ์สะดวกในที่แสงน้อย สาม Asus Vivobook เอส สิบสี่ เอส สามสี่ศูนย์ เจ็ด คิว เอ โอ แอล อี ดี ศูนย์ ห้าสาม ดับเบิลยู เอ สำหรับผู้ที่สนใจเทคโนโลยี เอ ไอ รุ่นนี้มาพร้อม ซี พี ยู Snapdragon เอ็กซ์ หนึ่ง ที่เน้นความประหยัดพลังงาน และประสิทธิภาพสูงหน้าจอ สิบสี่ นิ้ว โอ แอล อี ดี Full เอช ดี ให้สีสันสดใสคมชัดเพราะเหมาะสำหรับงานแสดงผลที่ต้องการความละเอียดและสีสมจริง สี่ เอช พี สิบสี่ อี พี หนึ่งหนึ่งแปดหก ที ยู หากคุณกำลังมองหาโน้ตบุ๊กที่มีดีไซน์เรียบหรูและน้ำหนักเบารุ่นนี้อาจเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณหน้าจอ สิบสี่ นิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส ให้ภาพคมชัดสีสันสดใส พร้อมมุมมองกว้างคีย์บอร์ด backlit พิมพ์สะดวกในที่แสงน้อย ห้า Asus Vivobook สิบสี่ เอ็กซ์ หนึ่งสี่ศูนย์ เจ็ด ซี เอ แอล วาย ห้าสี่ ซี ดับเบิลยู เอ รุ่นนี้มาพร้อม ซี พี ยู Intel Core Ultra ห้าสองสองห้า เอช ที่มีความเร็วสูงสุดถึง สี่จุดเก้า กิกะเฮิรตซ์ พร้อม เอ ไอ Boost เพื่อประสิทธิภาพการทำงานที่ลื่นไหลหน้าจอ สิบสี่ นิ้ว Watchker หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ อัตราส่วน สิบหกนาฬิกาสิบ นาทีแบบ ไอ พี เอส ให้ภาพคมชัดสีสันสดใส หก Acer Swift Go สิบสี่ เอฟ จี สิบสี่ ถึง เจ็ดสิบสาม ถึง ห้าสิบสี่ ซี เจ็ด สำหรับผู้ที่ต้องการโน้ตบุ๊กที่มีหน้าจอคุณภาพสูงรุ่นนี้มาพร้อมหน้าจอ สิบสี่ นิ้ว โอ แอล อี ดี ความละเอียด สองจุดแปด เค ให้สีสันสดใส และคอนทราสต์สูงรองรับขอบเขต สี ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ด Lenovo Yoga Slim หกสิบสี่ ไอ แปด ถึง แปดสิบสาม อี ศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ นาที เอ หากคุณกำลังมองหาโน้ตบุ๊กที่มีหน้าจอ โอ แอล อี ดี รุ่นนี้อาจเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณหน้าจอ สิบสี่ นิ้ว โอ แอล อี ดี Watchker หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ที่ให้ภาพคมชัดและสีสันสดใสครอบคลุมสี ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แปด เอช พี OmniBook ห้า Flip สิบสี่ เอฟ พี ศูนย์ศูนย์ห้าสี่ ที ยู สำหรับผู้ที่ต้องการโน้ตบุ๊ก สอง in หนึ่ง รุ่นนี้มาพร้อมบานพับ สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อการใช้งานที่หลากหลาย และสะดวกสบายหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบสี่ นิ้วความละเอียด หนึ่งพันเก้า ร้อยยี่สิบ หนึ่งสองแปดศูนย์ กับพาแนลแบบ ไอ พี เอส รองรับการสัมผัสและปากกา เอ็ม พี พี สองจุดศูนย์ สรุป แต่ละรุ่นมีจุดเด่นและคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปแต่ทั้งหมด ก็มีความสามารถในการทำงานที่ครบครัน พร้อมกับดีไซน์ที่พกพาได้สะดวก และแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้นานทำให้เหมาะสำหรับนักศึกษาผู้ประกอบการและคนทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆ คุณสามารถเลือกซื้อโน้ตบุ๊กที่เหมาะสมกับความต้องการของคุณได้ที่ BaNANA และได้รับโปรโมชั่นและส่วนลดพิเศษในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า นี้